ไปชมกัน
มีหลายอย่างครับ
นี่ โอ้ตัวนี้550อ๋อตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะเป็นเชือก
คือสามารถได้เลียได้จนถึงแกนกลางของแร่เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ
อ๋อ
และนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีเป็นสารเสริมนะคะ
พาไปดูครับ
สารเสริมตัวนี้เป็นUGF ก็คือเป็นสารเสริมที่ช่วยกระตุ้นการกิน
ใช่ไหมครับอ๋อครับ
ผสมเทียมครับ แล้วก็มีพวกสลิงออโต้ มีกลุ่มของยาของนอบุกครับ
ครับ
ครับ แล้วก็จะมีพวกพรีมิกของรามิคานะครับ
อ๋อตัวนี้ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวงาน Beef Expo สุพรรณบุรีให้ชมนะครับ ทั้งวัวทุกค่ายเลยนะครับ วันนี้จะพาไปชมแบบ exclusive นะครับหน้าเวทีหลังเวทีนะครับ แล้วก็ไปดูซุ้มต่างๆเนาะ ที่งานด่านช้างสุพรรณบุรีนี้นะครับ วันนี้ไปดูกันเลยครับ วันนี้เราอยู่ตรงที่ด่านช้างนะครับมหกรรม Beef Expo นี่เป็นรถเกี่ยว อ๋อ ท็อปบอก นี่จะเป็นบูธเป็นป้าย มาดูตรงนี้ก่อนเลย โอ้เชือกเยอะแยะมากมายเลย จะมีราคาให้นะ250 บาท
นี่เป็นสายเปล่านะ ถ้ามีลูก ก็มีครับ
อ๋อครับดูข้างในได้ไหมครับ
ได้ครับผม
เราไปชมกัน
มีหลายอย่างครับ
นี่ โอ้ตัวนี้550อ๋อตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะเป็นเชือกถัก โตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น750นี่จะเป็นสายถักเป็นเชือกอะไรนะพี่เชือกไต่เขาเหรอ
เชือกปีนเขาครับ
อ๋อครับครับ
ปีนเขาทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
จะทนทานครับเชือกพวกนี้
แต่เป็นอายุช่วงอายุใช่ไหมครับพี่
ครับผมช่วงอายุ
อ๋อ
นี่เริ่มใส่ได้เลย อันนี้7 เดือน7 เดือนขึ้น
อืม
ไซส์ M 2-3 เดือนก็มีข้างล่าง
2-3 เดือนจะมีอ๋อนี่ก็ตัวเล็กใช่ไหมครับ นี่ มางานด่านช้างนะครับ ก็จะมี รายการให้เสียตังค์เยอะเลย <laughs> จะมีรายการให้เสียตังค์เยอะเลย ไปดูต่อ ที่ร้านแรกนะครับยังมีอีกหลายร้านเลย อ๋อ อาจจะไปดูนี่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 เดี๋ยวผมดูนะ คาโตฟอร์ด เป็นบรรยากาศ ไปด้วยก้อนแรกท่าหนู เป็นบูธของแร่ธาตุ mineral box
พี่คะ อันเนี้ยมันแตกง่ายป่ะคะ
ไม่ง่ายครับพี่ดูนี่เลยครับ ของเรา
อ๋อ
เลียจนเกลียวเลยครับเนื้อมันจะไม่ยุ่ยครับ มันจะไม่ยุ่ย
เนื้อมันเนียนแบบอัดแน่นมากอะ
ง่ายเนื้อมันจะเนียน นี่เราจับ
ล้วงได้ค่ะล้วงได้
ล้วงก่อนค่อยไป
จะเนียนจะไม่ยุ่ย
<laughs>
ไม่ค่ะลองรูปดูว่าคือเราพยายามจะ
แร่นอกมาจากนอกเลยครับ
ใช่ค่ะมาจากประเทศกรีซเนี่ยค่ะว่าข้างในอย่างเงี้ยคือลักษณะการอัดก้อนอ่ะด้วยเทคโนโลยีจากยุโรปใช่ค่ะมันจะทำให้การอัดแน่นคือค่อนข้างแน่นและแข็ง
อ๋อ อ๋อมันเนียนแน่นนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเงาอย่างเงี้ย
อืม
เพราะมันแน่น
อันนี้ส่งทั่วประเทศป่ะคะพี่
ใช่ค่ะ
เผื่อ
เดี๋ยวเอานำบัตรให้
นี่น้ำหมัดยัง
เดี๋ยวแนบเดี๋ยวแนบ
นี่ไง
อ่า
อันนี้3 กิโล80 10 กิโล250
ครับผม สีขาวไม่มีครับมีแต่สีแดง
ที่บูธมีอะไรขายบ้างครับเนี่ย
ที่บูธมี
ทำไม แปะไม้หน่อยจับไม้ก็ได้จับก็ได้
ก็นอกจากจะมีแร่ธาตุนะคะ
แนะนำหน่อยเลย
เป็นแร่ธาตุนำเข้ามาจากประเทศกรีซนะคะ ยุโรปด้วย นวัตกรรมการบีบอัดที่ทำให้แร่ของเราก็คือแข็งแล้วก็ไม่แตกง่ายนะคะ
ครับ
คือสามารถได้เลียได้จนถึงแกนกลางของแร่เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ
อ๋อ
และนอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังมีเป็นสารเสริมนะคะ
พาไปดูครับ
สารเสริมตัวนี้เป็นUGF ก็คือเป็นสารเสริมที่ช่วยกระตุ้นการกินพร้อมกับAD3E นะคะ ที่เราใส่ลงไปทำให้การระบบสืบพันธุ์การกระตุ้นการเจริญเติบโตได้ดีขึ้น กินได้ตั้งแต่เป็นสัตว์เล็กไปจนถึงเป็นสัตว์พันธุ์เลยนะคะ อันนี้ค่ะ
อืมครับผมครับผมมา
ต่อไปเป็นไซโคสเปรย์นะคะ อันนี้เป็นสเปรย์ใส่แผล ตัวยาก็คือ
ครับ ขอดูสักใกล้ๆหน่อย
คอเตต้านะคะ ข้อดีของสเปรย์ใส่แผลตัวนี้ก็คือ นอกจากโรงงานเขามีเทคโนโลยีการทำสเปรย์ค่ะทำให้เนื้อยาค่ะเกาะแผลได้ดีมากขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ก็คือทำให้แผลแห้งและหายเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะ
ครับผม ครับยาวเลยพี่
ยาว อันนี้ก็คือ
มีอะไรบ้าง
ต่อไปก็คือเป็นยาถ่ายพยาธินะคะ ยาถ่ายพยาธิตัวนี้เป็นคือไอเด็กติน F คือตัวยาก็คือไอเวอร์เมกกับคอซูลอนนะคะ อันนี้สามารถเคลมพยาธิภายนอกภายในได้ค่ะ
ครับ อ๋อตัวนี้แค่ขวดละ400เองเหรอครับ
ขวดละ 400 บาทค่ะ อันนี้ทำมาเพื่อช่วยเกษตรกรในยามที่มีปัญหานะคะ เรื่องแบบเศรษฐกิจการเงินอย่างเงี้ยค่ะ ราคาค่อนข้างถูกเป็นพิเศษนะคะอันนี้
อืมครับผม
ต่อไปก็คือเป็นยาฆ่าเชื้อค่ะ ตัวยาเป็นเซปติโอเฟอร์ เซปติโอเฟอร์ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือไปทางระบบหายใจค่อนข้างเร็วนะคะ
อ๋อครับครับ
อันนี้คือจะเก่งเรื่องระบบหายใจเป็นพิเศษ แล้วก็เคลมพวกเรื่อง foot rot แล้วก็พวกมดลูกอักเสบอย่างเงี้ยค่ะได้ ต่อไปอันนี้คือยาบำรุงตัวนี้ชื่อคาโตฟอสนะคะ ช่วยกระตุ้นการกินระบบ เขาเรียกว่าระบบเผาผลาญอาหารนะคะ มี B12 ช่วยกระตุ้นการกินด้วยนะคะ เหมาะสำหรับสัตว์ที่หลังป่วยเพิ่งหายคลอดหลังคลอดกระตุ้นการกินช่วยให้ มีการฟื้นตัวเร็วเป็นพิเศษอะค่ะ
ครับ
สำหรับในงานนี้ก็คือมีโปรซื้อ1แถม1นะคะ
อ๋อมีหนึ่งแถมหนึ่งตัวนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะ
สำหรับตัวนี้จริงๆตัวนี้คือเป็นยาที่เป็นไฮไลท์ของบริษัทเลย
ครับ
ชื่อคีโปรอยนะคะ ตัวยาก็คือคีโตโปรเฟน100 มิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้เป็นยาแก้อักเสบที่ออกฤทธิ์ซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วทำให้ลดไข้ได้เร็ว และนอกจากนั้นก็คือยังช่วยลดอักเสบลดบวมได้ดีค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ
อืมครับผม
อันนี้ก็คือยาฆ่าเชื้อ 2 ตัวนะคะ ตัวยาเป็นออกซิเตตราไซคลินตัวนี้แล้วสำหรับตัวนี้ก็คือออกซิเตตราไซคลิน LA ออกฤทธิ์ long acting กว่า 3 วันครั้ง อันนี้ก็คือฉีดวันละครั้ง
เป็นยาปฏิชีวนะอ๋อ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการมาเยี่ยมบูธของบริษัทนูเทคฟาร์มาค่ะ
คน แล้ว สมมติคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากจะจัดซื้อต้องติดต่อทางช่องทางไหนครับ
ถ้าอยากจะติดต่อนะคะ สามารถเข้าไปที่เพจบริษัทนูเทคฟาร์มาได้เลยค่ะ
แอดนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ติดตามที่เพจได้เลยนะคะ
นี่
เราจะพยายามอัปเดตกิจกรรมที่เราไปออกบูธนะคะ
อืม โอเค
ได้ค่ะฝากติดตามบริษัทนูเทคฟาร์มาด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม มาต่อ เห็บเหานี่ นี่เป็นพวกเห็บเหา ด้วยอุปกรณ์ นี่เป็นยาทั่วไปเลย โอ้ตรงนี้มีรองเท้าบูทเลยทุกคน ไอ้รองเท้าบูท อ่ะเราไปต่อ
โอ้
บูทนี้ไหม
ไม่เราอยากมีน้ำเชื้อขายด้วย
เรามาดูบูทนี้
ไม่รู้ไปดูน้ำเชื้อปะ
น้ำเชื้อตรงไหน อ๋อ
เนี่ยฟาร์มไทย
อ๋อตอนนี้เป็นบูธ CY อ๋อตอนนี้เป็นน้ำเชื้อจำหน่าย ของตัวนี้เป็นน้ำเชื้อครับทุกคน ขายน้ำเชื้อ มีพ่อพันธุ์ดังๆนั่นเลยนะครับเนี่ย
ไปเดินดู อืม
อ๋อ พี่ตัวนี้มีหมดทุกน้ำเชื้อเลยใช่ไหมครับ
มีทุกตัวที่โชว์เนี่ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อมีบางตัวที่มันหมดไป
อ๋อครับ เริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่แล้วแต่
เริ่มต้นที่15หลอด1,000
5 หลอด1,000
ค่ะ15หลอด1,000
อ๋อมีหมดเลยนะครับเนี่ย
ก็จะแยกเป็นหลอดก็หลอดละ100ต่ำสุด
อืมครับ
วินเชสเตอร์วินเชสเตอร์
นี่ที่นี่ก็จะเป็นบูธน้ำเชื้อนะครับทุกคน ทำเนียบฟาร์มนะครับนี่ ก็จะมี ศูนย์กระจายน้ำเชื้อรวมทุกพ่อพันธุ์ดังๆเลยนะครับ ตัวนี้ทำเนียบฟาร์มไง เขาจะกระจายน้ำเชื้อ
เขามีขายแยกหลอดด้วยนะ แต่ถ้า
ใช่ใช่
15หลอด
มีดูบูธนี้บูธนี้ พี่สวัสดีครับแนะนำบูธหน่อยครับผม ถือก็ได้ถือก็ได้ บูธอะไรพี่เนี่ย
บริษัทรามีคารครับกับฟิลิปครับ
ครับผม
ก็จะมีนำเข้าของถุงมือผสมเทียมครับของ เนลสันแล้วก็ IMV ครับ
อ๋อตัวนี้จะเป็นพวกผสม
แล้วก็มีพวก ใช่ครับผสมเทียมครับแล้วก็มีพวก
ใช่ไหมครับอ๋อครับ
syringe auto มีกลุ่มของยาของนอบุกครับ
ครับ
ครับแล้วก็จะมีพวก premix ของรามีคารนะครับ
อ๋อตัวนี้เข้าไปดูได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
นี่ ตัวนี้เป็นกลุ่มอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้คือเป็นพวก premix ครับเป็นสารเสริมพวก จะมีพวกของโคเนื้อและโคนมครับโคนมก็จะบำรุงพวกระบบสืบพันธุ์อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ครับ แล้วเรื่องราคาดูได้ตรงไหนครับเนี่ย
อันนะครับ
ราคา
ราคาก็จะมี
ที่จำหน่าย
ที่จำหน่ายก็ติดต่อที่บริษัทรามีคารได้เลยครับจะมีเซลล์ของแต่ละพื้นที่
อ๋อ อ๋อจะมีเซลล์อีกที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม สินค้าเด่นๆมีอะไรบ้างครับพี่ตรงนี้
แล้วก็ จะมีพวกสลิงครับ
ขายพวกอุปกรณ์ทั่วไป
ครับอุปกรณ์ทั่วไปครับก็มีเบอร์หูคีม เจาะเบอร์หูแล้วก็ที่แต่งตัดแต่งกีบครับแล้วก็มีปากกาเขียนอันนี้ไม่ลบนะครับ
อ๋อ
ก็มี syringe เบอร์ของแอดเดสครับเป็น syringe อะคริลิกครับ5 cc 10 cc 20 cc แล้วก็30 50 cc ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มีแร่ธาตุก้อนของ White Rocky แล้วก็ Red Rocky ครับ
ตัวนู้นด้วยใช่ไหมครับ ความพิเศษของเป็นยังไงครับพี่
เอาไป ลิทล็อกกี้ตัวนี้มี ช่วยเรื่องของแร่ธาตุสารเสริมบำรุงนะครับ แล้วก็ตัวนั้นไวล็อกกี้ครับจะบำรุงในแม่พันธุ์ได้ดีครับระบบสืบพันธุ์ครับ
อ๋อครับ
แต่ตัวนี้ก็จะมี ช่วยในเรื่องสืบพันธุ์ครับ แต่ตรงนั้นจะตอบโจทย์มากกว่า
อย่างนี้ลังเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ลังละ700ครับ
700ถ้วน
ครับผม
แล้วตัวนั้นล่ะครับ
อันนั้น580ครับ
อ๋อ580
อ่ะเราซื้อกลับไปไหม
อ๋อ
ไม่มีนะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
มันเป็นอะไรอันเนี้ยเกลือแร่
เกลือแร่ มา อ่ะ
เหมือน
นี่จะเป็น
ซื้อออนไลน์แพงกว่านี้
<laughs> นี่จะเป็นบูธห้างหุ้นส่วนจำกัดพรชัย ก็นี่ก็จะขายอุปกรณ์ทั่วไปเลย ดีแลบ จะเป็นน้ำเชื้อ เดินไปทางนู้นกันไหม
ได้
พี่สวัสดีครับ แนะนำบูธหน่อยพี่
อ๋อได้ครับ
นี่ครับถือก็ได้ถือก็ได้
ถือก็ได้นะครับก็สวัสดีครับ
ได้
ก็บูธเราชื่อบูธมาจากบริษัท Science Value นะครับ ก็จะเป็น
ครับผม
สินค้าเกี่ยวกับกลุ่มพวกสารเสริมในกลุ่มวัวนะครับ ก็จะมีทั้งวัวเนื้อแล้วก็วัวนมนะครับ
ครับผม
แล้วก็ ส่วนผลิตภัณฑ์ตอนนี้ที่จะมีนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นช่วยเรื่องของการลดเชื้อ
ครับ
นะครับ ที่มันเป็นบิดในกระเพาะ ที่ออกเลือดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะเป็นกลุ่มพวก สารเสริมกลุ่มช่วยย่อย แล้วก็อันนี้จะเป็นสารหวานกับกลิ่นนะครับ
อ๋อครับผม
ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกลุ่มยาฆ่าเชื้อ ครับผม ประมาณนี้
อะไรเด่นๆมีไหมครับสินค้าที่นี่
จะเป็นตัวนี้ครับแลคโตแซตัวนี้ ครับตัวนี้จะเป็น
ตัวไหนครับ
นี่ ตัวนี้ด้วยแล้วก็ สองตัวนี้คอนเซปต์กับคอมดีไซน์ ถุงมันจะอยู่ข้างหน้าครับ
ครับคุณลักษณะเด่นเขาคือเป็นยังไงครับพี่
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ช่วยย่อยนะครับจะเป็นกลุ่มโปรไบโอติก แล้วก็จะมีในส่วนของโครเมียมซิลิเนียมที่เราเติมเข้าไปด้วยในการช่วยของการสร้างกล้ามเนื้อ นะครับ
อืมครับผม
ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้อีกตัวหนึ่งที่ จะแนะนำก็จะเป็นตัว e m a c o c Liquid นะครับ อันนี้จะเป็นสมุนไพรเป็น herb 100%ครับซึ่งเรานำเข้ามาจากฝรั่งเศส ครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการบิดได้ดีมากเลย ถ้าสมมติลูกค้าไม่อยากจะใช้ยาในการฉีดหรือดื้อยาไปแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ก็สามารถใช้ตัวนี้ในการ เอาไปฆ่าเชื้อป้องกันได้ครับผม
อ๋อครับช่องทางติดต่อบริษัทได้ตรงไหนครับผม
ช่องทางติดต่อบริษัทนะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> สามารถติดต่อได้ ถ้าเบอร์โทรบริษัท นะครับ ติดต่อทางผมก็ได้ครับ
ได้ได้ครับ
ชื่อกิตภาสครับ เป็นฝ่ายขายของบริษัท Science Value ครับ ก็เบอร์โทร
ครับผม
061 ครับ 539 9101 ครับผม
ครับผมมีน้ำมันไหมครับโอเคครับก็จะแปะไว้ให้
นี่ครับ
ใครยังติดต่อนะครับ add ไลน์ไปเลยๆนะพี่เนาะ
ได้ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ นะป่ะเรา อยู่ไหน
เนี่ยเห็นปะ
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเราไปแวะหาลุงสนั่น
อ๋อ นี่มีอาหารข้น CP ดูไหม นี่เป็นอาหาร
ของขายคุ้มกว่า
มีน้ำเชื้อนะครับ นี่มีแท็กเตอร์ด้วย เดี๋ยวเดินไปตรงนี้กันได้ไหม เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ก่อน นี่ หลายบริษัทมากเลย New Max New Teammate
ยาอาหารเสริม
ส่วนมากจะเป็นยาอาหารเสริมนะครับ
ลองควายคนแก่เชิญได้เลยนะครับผม โรงงานดีมีคุณภาพ
ก็จะมีเข็มเนาะมีเข็มมียา มีก้อนแร่
สนใจเข้ามาดูเข้ามาชมก่อนได้ครับพี่
นิวทีไบต์ มีนิวทีไบต์ ของนิวทีไบต์นะครับ
โปรโมชั่นนะครับ
นิวทีไบต์นี่มีอะไรบ้างวันนี้มีก้อนแร่ธาตุ
ก้อนไม่แตกเลยเป็นก้อนจิ๋วเลยนะครับผมวันนี้โรงงานมาเองนะครับแขวนไว้ได้เลยนะครับแขวนไว้ในที่ร่มห้ามโดนแดดโดนฝนนะครับผม
ที่จะเป็นสเปรย์
ใช้ดีรับรองคุณภาพนะครับผมลองซื้อลองใช้เลือกใช้กันได้นะ
ฆ่าเชื้อ วันนี้มีเจ้าหน้าที่คนเดียว
ลองเปิดใจดูนะครับผมซื้อหนึ่ง
มา เราไปบูธอื่นต่อ
แถมให้อีกหนึ่งก้อนนะครับ ลองเข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้ครับพี่วันนี้โปรโมชั่นจัดพิเศษครับผมซื้อหนึ่งลังแถมหนึ่งก้อนราคาคุ้มแล้วสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ
นี่ครับโอเค
โรงงานมาขายเองนะครับพี่วันนี้เชิญเลยนะครับผม ครับเชิญครับเชิญครับผมเชิญเข้ามาดูได้ครับเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมเชิญครับ และธาตุเกลือก้อนนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญเข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามา ไลฟ์สดได้ครับผม ซื้อหนึ่งลังแถมให้หนึ่งก้อนนะครับแร่ธาตุเกลือก้อนนะครับ
เป็นแร่ธาตุ
บำรุง
นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ ภายในงาน Beef Expo 2022 นะครับ โคเนื้อจัดที่จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ในระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 พฤศจิกายนนะครับ 2565 นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับภาพบรรยากาศภายในงานนะครับ เกี่ยวกับการจัดนิทรรศการร้านค้าต่างๆนะครับ เกี่ยวกับยาอาหารนะครับ แล้วก็พวกน้ำเชื้อหรือยาบำรุงนะครับ มีมากมายเลยมาเที่ยวแวะชมนะครับ ซื้อหากันได้เลยนะครับ ภายในงานก็มีให้บริการตรงนี้นะครับ ถ้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ